ครับสวัสดีครับวันนี้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเรามาสาธิตวิธีการตัดกล้วยไม้นะครับพอดีเรามีลูกค้าเป็นแม่ท่านหนึ่งนะครับอายุ 80 กว่านะครับที่สนใจกล้วยไม้เหลืองจันทร์ในฟาร์มของเรา จากที่แม่ ท่านเล่าให้ฟังนะครับ ท่านบอกว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆพ่อท่านเคยเลี้ยงไว้หนึ่งต้นนะครับแล้วตอนนี้ แม่แกอายุ 80 กว่าแล้วเป็นเจ้าของร้านแกง แสนตุ้งนะครับเปิดอยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะครับ ท่านก็เลยอยากกล้วยไม้เหลืองจันทร์ ไปปลูกนะครับ เพื่อเป็นเหมือนกับกล้วยไม้เรียกทรัพย์แล้วก็คิดถึงอดีตเก่าๆที่เคยอยู่กับพ่อของแกนะครับผมก็เลย จัดกล้วยไม้ราคาพิเศษให้แกนะครับปกติ แต่ละกอนะครับเป็นกลีบชมพูราคาเป็นหมื่นนะครับแต่เราก็จัดราคาพิเศษให้แม่แกกอละ 5,000 นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีขั้นตอนการตัดเลยครับเพื่อจะจัด ส่งมาให้แม่แกวันนี้ครับตามไปดูเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเหลืองปอดนะครับ แล้วก็2กอครับจะมีเหลืองจุด ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปแพ็คเตรียมส่งให้แม่กันเลยครับ ขอบคุณครับผม แล้วขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่คอยอุดหนุนฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ